วันนี้นะครับผมมาหาซื้อเฟอร์นิเจอร์ครับเพื่อเข้าออฟฟิศนะครับให้กับน้องๆ โจทย์มี1ข้อเท่านั้นครับคือสินค้าที่ผมจะซื้อในวันนี้จะต้องผลิตในประเทศไทยเท่านั้น อันนี้เจ๋งน่าสนใจ โอ้
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับค่ะ
สวัสดีครับย่อสวย <laughs> ไอ้สินค้านี้ราคาเท่าไหร่ฮะเนี่ย
ราคา 5,992 บาทค่ะ
แล้ว ผลิตในประเทศไทยไหมฮะ
ผลิตในประเทศไทยค่ะ วัตถุดิบในประเทศไทย แล้วก็ใช้แรงงานออกแบบ แล้วก็ผลิตทุกขั้นตอน คนไทยทั้งหมดเลยค่ะ
สุดยอดตรงตามโจทย์นะครับ
ค่ะ
คือวันนี้ครับผมมาหาสินค้าที่ผลิตในประเทศไทยเพราะว่าอยากจะให้คุณได้รู้จักกับโครงการที่ชื่อว่า Made in Thailand และผู้ประกอบการของเราในวันนี้นะครับก็มีชื่อว่า Perfect ผลิตเฟอร์นิเจอร์ต่างๆเหล่านี้ครับเป็นสินค้าที่ผลิตในประเทศ ผมก็เลยอยากที่จะให้คุณได้เข้าใจว่าการที่พวกเราได้อุดหนุนสินค้าไทยซื้อของจากผู้ประกอบการไทยมันจะทำให้เศรษฐกิจไทยนะครับได้หมุนเวียนเติบโตได้อย่างยั่งยืนดังนั้นในวันนี้ครับผมอยากจะพาคุณได้รู้จักกับโครงการ Made in Thailand หรือว่า MIT มากยิ่งขึ้นพร้อมกับผู้ประกอบการคนไทยที่ผลิตสินค้าในประเทศไทยด้วยครับ ก็อย่างที่รู้ๆกันอยู่นะครับว่าทุกวันนี้เศรษฐกิจโลกชะลอตัวข้าวของเครื่องใช้ก็แพงขึ้นดอกเบี้ยก็มีแต่จะสูงขึ้นเรื่อยๆแล้วไหนจะเรื่องสงครามรวมถึงการแข่งขันทางการค้าระหว่างประเทศที่รุนแรงมากขึ้นทั้งหมดนี้ล้วนเป็นความเสี่ยงของทั้งเศรษฐกิจโลกและเศรษฐกิจไทยในอนาคต แน่นอนครับมันย่อมส่งผลต่อผู้ประกอบการไทยด้วยเช่นกันและคงจะดีไม่น้อยนะฮะถ้าทั้งภาครัฐและเอกชนหันกลับมาอุดหนุนสินค้าของไทยใช้ของไทยเพื่อสร้างโอกาสทางการตลาดของผู้ประกอบการไทยให้มีมากยิ่งขึ้น โครงการ Made in Thailand นะครับเกิดจากการผลักดันครับของสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยและกระทรวงการคลัง เราต้องการอยากจะให้คนไทยที่ใช้สินค้าไทยนะครับได้รู้สึกถึงความภาคภูมิใจแล้วก็มีความมั่นใจมากยิ่งขึ้นในการใช้สินค้าไทยที่ผลิตในประเทศจะทำให้ผู้ประกอบการครับได้มีศักยภาพในการแข่งขันนะครับทั้งในประเทศแล้วก็ในต่างประเทศทั้งหมดที่ผมพูดมาครับมันจะทำให้เกิดการเจริญเติบโตครับของภาคเศรษฐกิจในระดับองค์รวมในทุกๆมิติเลยในวันนี้ครับผมก็เลยอยากจะให้ทุกท่านนะครับได้รู้จักกับโครงการ Made in Thailand หรือว่า MIT กันมากยิ่งขึ้นเชิญชมได้เลยนะครับ ตั้งแต่ปี 2564 ครม.มีมติให้สภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยเป็นผู้ดำเนินโครงการและรับรองสินค้าไทย Made in Thailand ซึ่งกำหนดให้หน่วยงานของรัฐต้องจัดซื้อจัดจ้างสินค้าที่ผลิตภายในประเทศที่ขึ้นทะเบียนรายชื่อสินค้า Made in Thailand หรือว่า MIT ไว้กับสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยไม่น้อยกว่า 60% ของงบประมาณจัดซื้อจัดจ้างทั้งหมดนอกจากนี้นะครับยังกำหนดให้ใช้เหล็กที่ผลิตในประเทศจำนวนไม่น้อยกว่า 90% ของมูลค่าหรือปริมาณเหล็กที่จะใช้ในโครงการก่อสร้างนั้นๆ MIT เป็นการสร้างโอกาสครับให้กับผู้ประกอบการไทยให้สามารถแข่งขันกับสินค้าต่างประเทศได้มากขึ้นวันนี้ครับผมก็เลยอยากให้คุณได้รู้จักกับผู้ประกอบการบางส่วนเริ่มจากบริษัท Perfect Office Furniture ครับ
ต้องบอกก่อน Perfect Office Furniture เนี่ยก็คือเราทำออฟฟิศสำนักงาน นะครับประกอบด้วยสินค้าหลาย ๆ ประเภทนะครับทั้งโต๊ะทำงานนะครับเก้าอี้โซฟาหรือมีแผงกั้นต่างๆ
พี่รู้จักโครงการ MIT ได้ไงฮะ
เบื้องต้นจะรู้จักของกฎกระทรวงที่ภาครัฐได้ประกาศออกมา เป็นการสนับสนุนให้อุตสาหกรรมไทยเนี่ยที่จะเข้าร่วมประมูลโครงการจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐเนี่ยบอกว่าหนึ่งมันมีสิทธิประโยชน์อะไรสำหรับผู้ที่ร่วมโครงการและไปเสนองานในภาครัฐพวกนี้ พอเห็นสิทธิประโยชน์เนี่ยทำให้สนใจเลย ถ้าเรายื่นประมูลผ่านระบบ e-bidding ของภาครัฐเนี่ยผู้ประกอบการที่มีตราสัญลักษณ์ MIT เราจะได้แต้มต่อ 5% เหนือกว่า
และพี่คิดว่าในโครงการ MIT เนี่ยครับมันดีกับเศรษฐกิจไทยยังไงบ้างครับ
จริงๆก็มีส่วนส่งเสริมในแง่ของการผลิตภายในประเทศ สนับสนุนวัตถุดิบนะครับที่มาป้อนเข้าสู่กระบวนการผลิตของอุตสาหกรรมไทยเองนะครับแล้วก็เป็นการขยายในเรื่องของเศรษฐกิจภาพรวม แล้วก็ต่อยอดในเรื่องของการพัฒนา
เหมือนกับเงินทองไม่รั่วไหลนะพี่เนาะ
ถูกต้องครับถูกต้อง
ถ้าสมมุติว่าเรามีการจัดซื้อจัดจ้างมีการซื้อของภายในประเทศแทนการที่จะต้องสั่งนำเข้ามาตลอดเวลาเนี่ย
ครับ ครับ
มันก็จะทำให้เงินมันหมุนเวียนอยู่ในประเทศไทยของเรานั่นแหละ
ถูกต้องครับ
ธุรกิจของพี่ไก่นะคะทำเกี่ยวกับท่อเหล็กค่ะ เป็นท่อเหล็กกล้าใช้สำหรับส่งน้ำแล้วก็เป็นท่อไฟเบอร์กลาสสำหรับส่งน้ำเช่นกันนะคะในแบรนด์ของชวลักษณ์นะคะในนามของบริษัทชวลักษณ์จำกัด
อันนี้เลยนะฮะ
ใช่ค่ะ อันนี้เลยค่ะ
ตรงนี้นี่คือ Made in Thailand แบบเต็มที่เลยไหมฮะ
เต็มที่เลยค่ะ เพราะว่าเราได้มาตรฐานมอก 427/2562 นะคะ จากสมอด้วย แล้วก็กว่าจะมาเป็นเหล็ก กว่าจะมาเป็นหน้าจานอะไรพวกนี้ค่ะเราก็มีซัพพลายเออร์เหล็กเราก็ซื้อจากเมืองไทยนะคะ สีเราก็ซื้อจากเมืองไทย เพราะฉะนั้นซัพพลายเออร์เราก็ make in Thailand เหมือนกัน
อย่างเวลาที่เราไปประมูลงานนะครับการมี MIT อยู่ด้วยเนี่ยมันดียังไงครับ
พี่จะบอกว่าถ้าไม่มีคือไม่ได้งาน มันดีไหมอ่ะ มันก็ต้องดีสิ เพราะว่าถ้าไม่มีคือเราประมูลไม่ได้ถูกไหมแต่ถ้ามีปุ๊บเนี่ย มี 5 งานที่เขาระบุว่าคุณต้องมี MIT ด้วย สมมุติมีอีก 2 งานที่ไม่ได้ระบุว่าต้องมี MIT การประมูล 2 งานกับ 7 งาน โอกาสที่เราจะได้งานอะไรที่มันเยอะกว่าก็ต้อง 7 เพราะฉะนั้นมีมันดีกว่าไม่มี พี่บอกเลย 100%
ผู้ประกอบการบางรายฮะ ยังรู้สึกไม่มั่นใจหรือว่าพอเวลาเห็นข้อมูลแล้วเอ๊ะไม่แน่ใจว่าเราควรจะสมัครเข้ามาเลยไหมเข้ามาร่วมโครงการเลยดีไหมพี่ไก่เห็นว่าไงครับ
ให้เข้ามาเถอะ เพราะว่าอะไร เพราะว่า MIT อ่ะจะช่วยคุณเป็นกระบอกเสียงให้กับสินค้าของคุณ เพราะว่าการที่คุณได้รับรอง MIT อ่ะมันสร้าง value add อ่ะมันสร้าง value add ให้กับผลิตภัณฑ์แล้วก็สินค้าของคุณอยู่แล้ว เชื่อมั่นว่าถ้าคุณเข้ามาตลาดคุณต้องโต คุณสามารถขยายธุรกิจได้อย่างแน่นอน ขออย่างเดียวว่าผู้ประกอบการเราอ่ะจะต้องสร้างมาตรฐานคุณภาพนะคะ ให้ชาวโลกเขามั่นใจว่าสินค้าที่ทำในเมืองไทยมันดีจริงๆนะคะ แล้วก็อยากฝากว่าไทยทำไทยใช้ไทยส่งออกไทยเจริญค่ะ
เห็นได้ชัดเจนนะครับว่าผู้ประกอบการทั้งสองรายเห็นถึงความสำคัญของโครงการ MIT เพราะว่ามีประโยชน์กับการยื่นประมูลงานภาครัฐ ไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มช่องทางการจัดจำหน่าย ช่องทางการตลาด รวมถึงการทำให้เป็นที่รู้จักนะครับของทางภาครัฐ แล้วก็ผู้บริโภคทั่วๆไป อย่างไรก็ดีนะครับ สภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยได้ให้ความสำคัญในการรักษาความปลอดภัย ข้อมูลของผู้ประกอบการอย่างเข้มงวดด้วยเช่นกัน ด้วยมาตรฐานการรักษาข้อมูลเพื่อไม่ให้เกิดการรั่วไหล ตามแนวทางมาตรฐาน ISO 27001 ในทุกๆ ปีนะครับเพื่อเป็นการตอกย้ำความสำเร็จของโครงการรวมถึงการประชาสัมพันธ์การขึ้นทะเบียนสินค้า MIT ให้เป็นที่รู้จักกันมากยิ่งขึ้น เราได้ทำ PR อย่างต่อเนื่องครับ ไม่ว่าจะเป็นการรถโชว์เพื่อประชาสัมพันธ์ในทุกๆ ภาค หรือว่าจะเป็นงานที่มีความร่วมมือกันระหว่างภาครัฐ แล้วก็ภาคเอกชน ที่ผมได้มีโอกาสเข้าไปร่วมงานด้วยครับ ตั้งแต่ปี 2564 ถึง 2566 ที่ได้ดำเนินการออกใบรับรอง MIT มียอดตัวเลขการออกใบรับรองเพิ่มสูงขึ้นทุกๆ ปีครับจำนวนบริษัทที่มาลงทะเบียนในระบบกว่า 5,000 บริษัท โดยผ่านการรับรองแล้วกว่า 50,000 SKU และจากการจัดเรียงลำดับอุตสาหกรรมที่มายื่นขอมากที่สุด 5 อันดับนะครับ อาทิ อุปกรณ์งานก่อสร้าง ไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์ กลุ่มเหล็ก ปูนซีเมนต์ และเครื่องปรับอากาศ โดยกลุ่มสินค้า Made in Thailand ที่มีโอกาสเข้าสู่การจัดซื้อจัดจ้างของภาครัฐ อาทิ วัสดุครุภัณฑ์สำนักงาน ครุภัณฑ์การศึกษา และกลุ่มงานจ้างก่อสร้าง งบประมาณการจัดซื้อจัดจ้างจากภาครัฐในแต่ละปีมีมูลค่าสูงถึง 1.6 ล้านล้านบาท โดยเม็ดเงินจำนวนนี้นะครับจะถูกกระจายไปยังภาคส่วนต่างๆ และเชื่อมโยงไปยังแรงงานกว่า 5 ล้านคน อีกทั้ง Made in Thailand ยังเป็นการส่งเสริมให้เกิดการย้ายฐานการลงทุนจากต่างประเทศ มายังประเทศไทยมากขึ้นอีกด้วยครับ จากรายงานผลการจัดซื้อจัดจ้างของภาครัฐ ในปีงบประมาณ 2565 บริษัทที่ได้เข้าร่วมประมูลงาน และได้รับงานจัดซื้อจัดจ้างกับภาครัฐจำนวน 1,600 กิจการ รวมมูลค่าเงินที่ใช้ทำสัญญากับ MIT ทั้งสิ้น 102,000 ล้านบาท เท่าที่ผมได้เห็นแล้วก็ได้สัมผัสกับโครงการ MIT หรือว่า Made in Thailand นะครับทำให้ผมได้รู้สึกว่าโครงการนี้เป็นโครงการที่ดีที่ควรจะต่อยอด เพื่อให้เกิดความร่วมมือไม่ว่าจะเป็นภาครัฐและก็ภาคเอกชนมากยิ่งขึ้น เพราะว่าเงินทั้งหมดเนี่ยมันจะหมุนเวียนเข้าในระบบ แล้วก็อยู่ในประเทศไทยของเรา พอเวลาเงินหมุนเวียนในระบบเนี่ยผู้ประกอบการก็จะเพิ่มมากยิ่งขึ้น สินค้ามีการผลิตมากขึ้น มีการจ้างงานมากยิ่งขึ้น เศรษฐกิจไทยของเราเติบโตได้มากยิ่งขึ้นในเวทีโลก ดังนั้นผมก็เลยไม่เห็นทางเลยครับว่าทำไมเราถึงจะไม่สนับสนุนสินค้าไทยในโครงการ Made in Thailand หรือว่า MIT สำหรับผู้ประกอบการที่สนใจการขึ้นทะเบียนเพื่อขอใบรับรอง Made in Thailand หรือว่า MIT คุณสามารถเข้าไปได้ที่ www.mit.fti.or.th Line Official @MITofficial หรือว่าสอบถามเข้ามาได้ที่เบอร์โทรศัพท์ดังต่อไปนี้ครับ